ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลย การทำเงินผ่านแอปนี้นะครับทำได้บนมือถือทั้ง Android แล้วก็ iOS การถอนเงินเนี่ยจะถอนได้รายการละ 50 บาทนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะถอนทั้งหมด 6 รายการเลยนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เนาะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยดูในคลิปก่อนมันจะมีรูปมีชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเราขี้เกียจในการค้นหาเนี่ยก็กดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแนบไว้ให้สำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยก็เปิดมาสักพักแล้วนะในส่วนของเครือข่ายของ GoGoBot เนาะแอปนี้จะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับใครที่เคยเล่น GoGoBot เนี่ยจะรู้จักแอปนี้นะครับเพราะว่ามันค่ายเดียวกันเลยนะครับเป็นแอปน้องใหม่นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้ทั้ง Android และก็ iOS การสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างด้วย สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลย หลังจากที่เราสมัครเสร็จก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับในส่วนของเมนูการใช้งานเนี่ยต้องทำอย่างไรดูทีละขั้นตอนตรงนี้เลยนะครับด้านบนนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของคะแนนของเราเนาะด้านซ้ายมือ แล้วก็จะมีตั๋วของเราที่เราได้รับมาฟรีนะครับตรงรูปบวกตรงนี้เราสามารถรับตั๋วเพิ่มได้ แล้วก็อีก 2 เมนูด้านขวาบนเนี่ยจะเป็นรูปกระเป๋านะครับก็คือบัตรกำนัลในการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนนะครับของรางวัลก็จะมี AIS นะครับ GrabMart แล้วก็เป็น True Money Wallet นะครับรายการ 50 บาทนะการแลกเนี่ยไม่ต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนนะครับมีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็ทำการแลกรางวัลได้เลย ในการแลกนะครับก็ไม่ยากนะครับกดเข้าไปที่ลูกศรเลย จากนั้นเนี่ยตรงช่องผู้รับนะครับนี่กรุณาใส่ที่อยู่อีเมลนะครับแล้วก็เขียนอีเมลของเราลงไปได้เลย ในการรับรางวัลห้ามใส่เบอร์นะครับเบอร์นี้ใส่ไม่ได้เนาะถ้าคุณใส่เบอร์ไปเนี่ยมันจะไม่สามารถแลกได้นะต้องใส่เป็นอีเมลนะครับอีเมลนี้เนี่ยต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถกดเข้าไปดูรางวัลของเราได้ด้วยนะถ้าหากว่าเราใส่อีเมลที่เราจำรหัสผ่านไม่ได้หรือว่าเข้าดูอีเมลไม่ได้เนี่ยของรางวัลเราก็จะดูไม่ได้นะแนะนำให้เราใช้อีเมลที่สามารถเข้าตรวจสอบได้นั่นเอง เมื่อเราทำการกรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ควรที่จะตรวจสอบก่อนการกดซื้อนะครับว่าอีเมลที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่มันผิดนะครับก็ให้เราตรวจสอบให้ดีนะครับอย่าให้มันผิดนะครับกดซื้อด้านล่างได้เลย แล้วก็กดนะครับตรงคำว่าเนื้อหาได้รับการยืนยันเนาะติ๊กถูก แล้วก็ทำการกดซื้อได้เลยนะครับแค่นี้นะครับกดโอเค อันนี้คือการซื้อหรือว่าการแลกรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราต้องการแลกเพิ่มก็แค่ทำเหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปที่รายการนะครับใส่อีเมลเนาะอันนี้ผมคัดลอกไว้นะครับก็จะเร็วนิดนึงไม่ต้องพิมพ์ซ้ำนะครับก็กดซื้อต่อได้เลยนะครับซื้อได้ไม่จำกัดต่อวันนะครับเพราะว่าการแลกรางวัลเนี่ยเราจะทำการแลกกี่ครั้งก็ได้นะครับตามยอดคะแนนที่เรามีนะครับนี่ครับผมก็จะแลกทั้งหมดเลยนะครับตามคะแนนที่มีอยู่เนี่ยก็ประมาณ 6 ครั้งเนาะในการแลกครั้งละ 50 บาทนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีรายการ 100 นะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตใหม่เป็นรายการ 50 บาทแทนนะครับ โอเคนะครับ ได้ทำการแลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 6 รายการ คะแนนเนี่ยเหลืออยู่ที่ 24,071 คะแนน วิธีการดูประวัติการซื้อของเรานะครับ หรือว่าประวัติการแลกนะครับ กดไปที่การตั้งค่านะ แล้วก็ไปที่ประวัติการซื้อได้เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติการซื้อทั้งหมดที่เราได้ทำการซื้อไป รายการ 50 บาทที่ผมซื้อไปเนี่ยทั้งหมด 6 รายการเนาะ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ 300 บาทเนาะ รวมเป็นยอดทั้งหมดนะครับสถานะนะครับมันจะขึ้นคำว่าคำขอแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการแลกไปแล้วนะ พอมันตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าสำเร็จแบบนี้เลย พอมันขึ้นคำว่าสำเร็จนะครับ ตรงนี้มันจะมีการดูบัตรกำนัลของเราทันที โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตรวจสอบหรือว่ากดในอีเมลของเราก็ได้ ตรงนี้เป็นการอัปเดตรูปแบบใหม่นะครับ วิธีการเติมเนี่ยเราก็สามารถกดดูบัตรกำนัลขึ้นมาแบบนี้ได้เลย พอเรากดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นรางวัล 50 บาทแบบนี้เลย และเราจะรับเงินอย่างไร มันจะมีปุ่มคำว่าเติมเงินตรงนี้ขึ้นมา ให้เรากดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ของ Truemoney Wallet ในการรับเงิน เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเติมให้ดูนะครับ รอมันตรวจสอบเสร็จก่อนนะ อันนี้คือขั้นตอนการแลกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะ ต่อไปนะครับ เรามาดูขั้นตอนการใช้งานนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นชื่อของเราเนาะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้กดเข้าไปเลยจะมีการตั้งชื่อเล่นนะครับ การแนะนำส่วนตัวของเราเราก็สามารถตั้งได้แล้วก็เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เนาะ ต่อไปนะครับ ได้รับเหรียญเพิ่มเติม มีทั้งหมด 3 หัวข้อตรงนี้นะครับ การที่เราจะได้รับเหรียญเพิ่มเติมเนี่ย ข้อแรกนะครับ มันเป็นพลังงานสายฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ เขียนคำว่าเติมเงิน แล้วหลายคนเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเราจะต้องเอาเงินเติมเข้ามาในแอป การเติมเงินของแอปนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการดู ad วิดีโอโฆษณานะครับ เพื่อที่จะได้รับในส่วนของคะแนน 100 คะแนน ใครที่ต้องการรับคะแนนจากการดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอเนี่ยก็กดตรงคำว่าเติมเงินได้เลย การเติมเงินตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการเติมในส่วนของพลังงานนะครับที่เป็นคะแนนของเรานะ ไม่ใช่เอาเงินบาทที่เรามีอยู่ในกระเป๋าของเราเนี่ยเอาเข้ามาเติมในแอปนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ ต่อไปกระดานผู้นำนะครับสำหรับกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ การแข่งขันหรือว่าการทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะมีอันดับให้1ถึง100นะครับ ถ้าเราติดอันดับนะครับ ก็จะมีคะแนนโบนัสให้เราเพิ่มเติมจากการทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะ อันนี้เขาก็จะมีให้เราดูแบบนี้สำหรับตารางคะแนนรางวัลนะครับ ก็ลองทำดูได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคะแนนจากการเชิญเพื่อน หรือว่าการทำคะแนนภายในแอปนะครับ มันก็จะมีการติดอันดับให้เราด้วยนะครับ ต่อไปเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่ได้เร็วแล้วก็ได้เยอะที่สุด ทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดสำหรับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน การเชิญเพื่อนเป็นช่องทางที่ทำได้หลายรูปแบบหลายวิธีขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวคุณเองนะครับ กดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นช่องทางออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ที่มันขึ้นมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับก็สามารถแนะนำต่อได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคส่วนตัวนะครับว่าจะทำอย่างไรในการเชิญเพื่อนครับคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับก็ทำการอ่านให้เข้าใจนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับทำความเข้าใจค่อนข้างยากนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันเนาะในการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 3 หัวข้อด้านล่างนะครับข้อแรกนะครับคุณจะได้รับคะแนน 10,000 สูงสุดต่อเพื่อน 1 คน 10,000 คะแนนเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนี้นะนี่ครับคือยอดตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทันที 10,000 นะครับแต่ว่าจะไม่สามารถนำไปแลกเป็นเงินได้นะมาดูข้อที่2นะครับที่เราจะได้รับจากเพื่อนของเราเนี่ยก็คือ 10% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เขาทำได้แบ่งให้เราอีก 10% คะแนนที่เราจะได้รับทันทีนะครับจาก 10,000 ตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราทันทีอยู่ที่ 1,000 คะแนนขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดรับตรงนี้เพื่อที่จะนำไปแลกเป็นเงินได้ 10,000 คะแนนเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราทันทีเนาะมันจะสะสมยอดไว้ให้เราตรงนี้นะครับถามว่าทำไมถึงยังไม่ให้เราทันทีเขาก็จะดูก่อนว่าเพื่อนที่เราเชิญไปเนี่ยเป็นบอทหรือว่าเป็นคนใช้งานจริงๆนะครับ1คือการเข้าร่วมเล่นเกม2คือการเข้าร่วมการสำรวจและก็รับการชาร์จเหรียญนะครับถ้าเพื่อนของเราที่มีการใช้งานนะครับทั้งหมด3ข้อนี้ก็แสดงว่าเป็นคนใช้งานจริงๆนั่นเองนะครับเขาก็จะเช็คประมาณนี้เนาะต่อไปก็เป็นการทำรายได้เพิ่มเติมก็คือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตรหรือว่าในเครือข่ายก็ลองกดเข้าไปทำได้การเล่นเกมนะครับการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเดิมพันนะครับก็คือการทายผลขึ้นลงนะครับในส่วนของเหรียญคริปโตต่างๆนะครับเราก็จะมาดูว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นลงนะครับประมาณไหนแล้วก็มาทายผลตรงการเดิมพันตรงนี้นะครับซึ่งการเดิมพันตรงนี้ไม่ใช่การพนันเนาะเพราะว่ามันเป็นการที่เราจะเอาคะแนนของเราเนี่ยมาต่อเติมให้มันได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งการใช้คะแนนตรงนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่เราจะไม่ได้รับคะแนนเลยวิธีการเล่นนะครับก็มาดูกราฟว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับถ้าเราทายว่ามันขึ้นสูงมันก็จะคูณ 1.5 แต่ถ้าทายว่ามันต่ำลงก็จะได้ 2.73 นะครับวิธีการเล่นก็กดวางเดิมพันด้านล่างนะครับแล้วก็ใช้คะแนนที่เรามีอยู่กับตัวที่เรามีเนาะก็ให้เราดูให้ดีจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะครับก็เดิมพันเนี่ยผมผิด 99% นะครับถูกแค่ 1% นะครับจาก 100% เนาะเรามาดูเกมที่จบไปนะครับตรงนี้อันนี้คือประวัติที่ผมเล่นแล้วก็ลองทายดูถูกแค่1นะครับจากการทายไปทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเห็นไหมมันจะมีประวัติการแพ้ประวัติการชนะนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยน้อยมากๆนะครับผมก็แนะนำให้เราเอาคะแนนเนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าเอามาเล่นตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงที่เราจะเสียคะแนนไปเรื่อยๆนะครับก็นำมาเอาไว้แลกเงินดีกว่านะครับประมาณนี้ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวยอดเงินที่แลกไปเนี่ยได้รับเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปเติมให้ดูนะครับ